ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับตอนนี้ เราจะไปดู บริเวณลานเจ้าแม่โสรภีนะครับ ที่ต้นตะเคียนเมื่อวานนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ มา มาเก็บเอาตัวอย่างของ ตะเคียนไปนะครับเปลือกของตะเคียนไปนะครับ ผมอยากให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คนมาเยอะนะครับก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้ถึง เดี๋ยวผม พามาดูตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ได้ถากเอา เนื้อของไม้ออกมาเพื่อพิสูจน์นะครับ นี่ครับ จุดนี้เองนะครับนี่ครับจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับคือจุดที่
ลุงต่อทำอะไรครับ
คือจุดที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้ได้ถากเอาเนื้อไม้ไปนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับ แล้วก็ พอตื่นมาตอนเช้าก็มีคนเอาแป้งมาทาดูเลย <laughs> มา
ไม่ได้ทาดูหนูนี่แหละเป็นคนทาเมื่อคืน
มาลูบดูเลย พอตื่นมาตอนเช้าคนก็เอาแป้งมาลูบดูเลยครับดูตัวเลข
ไม่ได้รูปดูตัวเลขเขาเรียกว่าเปลือกบัง
<laughs> นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อยากให้ท่านได้ชม ร่องรอยของการที่ต้นตะเคียนถูกเฉือนไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ